สวัสดีวันนี้มาพบกัน สวัสดีวันนี้มาพบกัน เธอและฉันพบกันสวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะวันนี้พบกับคุณครูดาอีกแล้วนะคะวันนี้คุณครูดาจะมาพาเด็กๆชั้นป .4 นะคะ ท่องบทอาขยานนะคะ บทอาขยานก็คือบทท่องจำซึ่งเป็นบทร้อยกองที่ไพเราะแฝงด้วยข้อคิดคุณธรรมค่ะ นะคะในวันนี้บทร้อยกองที่คุณครูดาจะพาเด็กๆมาท่องนะคะมีอยู่ด้วยกัน2บทค่ะ นะคะซึ่งก็ได้แก่บทแรกนะคะพระอภัยมณีตอนสุดสาครเข้าเมืองกาละเวกค่ะ และบทที่2ก็คือสยามานุสติค่ะนะคะถ้าพร้อมแล้วไปฝึกท่องบทอาขยานกับคุณครูดาเลยค่ะ บทอาขยาน พระอภัยมณีตอนสุดสาครเข้าเมืองกาละเวก บัดเดียวดังงังเงงวังเวงแวว สะดุ้งแล้วเลี้ยวแล ชะเงหา เห็นโยคีขี่รุงพุ่งออกมา ประคองพาขึ้นไปจนบนบรรพต แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งใน น้ำใจคน มนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถาน บิดามารดารักมักเป็นผล ที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตน เกิดเป็นคนคิดเห็น จึงเจรจา แม้นใครรักรักมั่งช่างช่างตอบ ให้รอบคอบคิดอ่านนาลานนา รู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชา รู้รักษา ตัวรอดเป็นยอดดี จงคิดตามไปเอาไม้เท้าเถิด จะประเสริฐสมรักเป็นศักดิ์ศรี พอเสร็จคำสำแดงแจ้งคดี รูปโยคีหายวับไปกับตา บทอาขยานสยามานุสติ ใครรานใครรุกดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาดดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล เสียชีพไปเสียสิ้น ชื่อก้อง เกียรติงาม หากสยามยังอยู่ยัง ยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วย หากสยามพินาศลงไทยอยู่ได้หรือ เราก็เหมือนหมอดมวยหมดสิ้น สกุลไทย ค่ะเด็กๆก็ได้ฟังบทอาขยานที่คุณครูดาท่องให้ฟังแล้วนะคะ คุณครูดาขอฝากนะคะนอกจากที่เด็กๆไปฝึกท่องแล้วนะคะคุณครูดาให้เด็กๆนำข้อคิดที่ได้ในบทอาขยานนะคะไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆท่อง ไปฝึกท่องที่บ้านนะคะแล้วก็ส่งคลิปมาให้คุณครูดาดูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบายค่ะ